มือขึ้นกับการเป็นผู้จัดละครจริง ๆ เลยนะคะ นักแสดงสาวเจี๊ยบโสภิตนภาที่ทำละครติดต่อกันมา สาม เรื่อง แถมแต่ละเรื่องก็กระแสดีเรตติ้งแรงสุดๆ แต่สาวเจี๊ยบบอกว่าถึงยังไงก็ไม่คิดทิ้งงานแสดงเบื้องหน้าแน่นอน ตราบใดที่แฟนๆยังอยากเห็นเธอเล่นละครอยู่ค่ะ
ก็มีค่ะเดี๋ยวน่าจะแบบมกรากุมภาก็น่าจะมีละครที่ต้องแบบต้องเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยด้วยแต่ว่ายังไม่ทราบชื่อเรื่องแล้วก็เล่นกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนๆถามถึงเยอะไหม
ก็มีถามบ้างนะว่าอ้าวตายแล้วจะเป็นผู้จัดอยู่เบื้องหลังแล้วเหรอจะไม่ได้แล้วเหรอก็บอกว่าจริงๆก็คือเหมือนเอ่อ ก็เพิ่งมาเริ่มนะคะหลายๆคนก็เพิ่งมาเริ่มด้วยกันไม่ว่าเป็นเจี๊ยบเป็นอ้อมเป็นน้องพิมพ์อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอ่าไหนๆก็เริ่มแล้วก็เริ่มด้วยกันไปแล้วก็แบบพอพอจัดไปมันก็เริ่มสนุกแล้วก็มีทีมงานที่ต้องดูแลด้วยอะไรเงี้ยค่ะพอจบเรื่องนึงก็ต้องแบบหาอีกเรื่องนึงมาด้วยจริงๆชอบเป็นนักแสดงมากกว่าเพราะว่านักแสดงนี่จริงๆจะบอกว่าจริงๆเพิ่งมารู้ว่าการเป็นนักแสดงนี่มันมีความสุขมากแค่ไหนก็ตอนเป็นผู้จัดนี่แหละเพราะมันแบบเดินเข้ากองได้เลยมีความสุขแล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเป็นผู้จัดนี่คือแบบทุกอย่างทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับเรื่องการเป็นผู้จัดละครนั้นสาวเจี๊ยบเผยว่ายังคงต้องปรับตัวอีกเยอะ เนื่องจากยังมีปัญหามากมายที่ต้องพบเจอทุกวัน แต่เธอก็ชอบที่จะท้าทายและทดลองสิ่งแปลกใหม่ให้กับตัวเองค่ะ